สบายดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยและพังลาวเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่ง ทุ่งนาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง เห็นบ่ข้าว ข้าวก็จะมาเป็นแบบนี้ ยังบ่ได้ทอกก็สุกมาแล้วข้าวก็ได้ มาเลาะดินมาเลาะดินเลาะเบิ่งปลานำทุ่งนาพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้ เป็นบรรยากาศ ฝนตกนี่ก็ได้ มาเลาะเบิ่งฟ้า เลาะเบิ่งข้าวพร้อม ข้าวก็บ่งามปานใด เป็นดำแดงๆนี่ โอ้ โอ้ มันก็สิเป็นตาสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง ข้าวแนวนี้ ข้าวบ่เป็น ได้จักกระสอบ กระเป๋านี่ เอาละฟ้ามันไหล โอ้เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งบ่อนมันทอก
พุ่น
ฮะ
หน้าเฮาก็เหาะเห็นบางกกคอใหญ่ๆแหละ
มีหมากไหม เป็นแบบนั้นก็ พูนบันเฮาเกี่ยวข้าวพูนมันมันสุกถ้ามันหวานมันพอ ตอนนี้มันยังบ่อยากสุกปานใด
พูน บ่อนนาเขตนาอื้อ
เนี่ย
พระเหลือง
พวกวางนี่แห้งตายเลย โอ้ วางนี่แห้งชุกคักพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นนะ เบิ่งในดูข่าว นี่แห้งชุกคัก
เข้าขี้ร้าย
มันแม่นอยู่ละบ่ ก็บ่ได้ถือเสียมมา งูเอา ไม่เอาเอา มัน เป็นยังสิไม่จะพูดน้ำหัว เราหยุดหยุดก่อนมันไปทายนั่นนะ บรรยากาศโคตร ตึง นี่ มาเบิ่งต้มเขา
งามอีหลีข้าวตัวนี้
งามดอก เขางาม
ใครแน่ปีนี้มันสูงชูบ่ปานใด
ก็แปลงลงให้นี่บัดแปลงลง แปลงลงให้ที่
กำลังเตรียม
นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังสำเร็จ วันวันมันเป็นมันกะ อืมมันเป็นมันก็งามมันบ่ มันเป็นมันก็ชุกแล้ว
ลืมเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะ
เยอะนะ
เอาไปเฮ็ดข้าวเม่า พอดีเป็นข้าวเม่าเลย
อืม อืม
แล้วบ่เห็น
อืมอืมอืม อืม อีปูอีปูอีปูหัว ปูนานะทุกคน นี่เห็นบ่ ตอนนี้ก็ผ่าเรียบรับเรียบรับอยู่เนาะทุกคน
ชำนี่แหละเด้อ
ขอเจอ
เมื่อ